เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของบัณฑิตสาวจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเธอเรียนจบ เธอก็ได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี โรงเรียนนั้นมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ 17 ถึง 19 หอพักมี2ชั้น เราได้ห้องข้างล่างห้องที่2 หลังห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัย ต้นไม้ขึ้นรกเต็มไปหมด และที่สำคัญ ร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ซอย3 เวลาไปซื้อของก็จะต้องยืมจักรยานพี่ที่หอไป เธอชอบปั่นจักรยานออกมาซื้อของเวลาประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเป็นประจำทุกวัน วันแรก เธอปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เธอปั่นไปที่ซอย 19 ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอย ก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย และก็เห่า มันน่ากลัวมาก วันต่อมา เธอก็ได้ปั่นไปอีกซอย เป็นซอย 18 เพื่อหลบหมา ปรากฏว่าก็ไม่ต่างจากซอย 19 เลย วันต่อมา เธอก็ได้ปั่นไปซื้อของอีก แต่เปลี่ยนเป็นซอยที่ 17 ในขณะที่ปั่นไป ก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับ2ซอยที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว เห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น มันดูรกร้าง น่ากลัว ในบริเวณทาวน์เฮาส์มีคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมากๆ แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเธอรู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัยจากหมาแน่นอน หลังจากนั้น เธอก็เลยเลือกใช้เส้นทางนี้ไปซื้อของทุกวัน เข้าเรื่องเลยนะคะ วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน เสียง MSN ดังขึ้น เพื่อนเธอทักมาบอกว่า ให้เปิดกล้องคุยกันหน่อยสิ เธอก็เลยหยุดเล่นเกม แล้วก็เปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากแล้วล่ะ เธอเปิดไฟห้องทิ้งไว้ ส่วนไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด เธอนั่งเล่นคอมที่โต๊ะคอม หันหน้าไปที่บานเกล็ด ข้างหลังเธอเป็นเตียง เธอเปิดประตูหลังห้องและประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ประมาณ 5-6 คน เพื่อนถามเธอว่าเธออยู่กับใคร เธอบอกว่าเธออยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู พอคุยกันได้สักพัก เธอเลยบอกเพื่อนเธอว่า จะไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ พอพูดเสร็จ เธอก็ลุกออกไปเข้าห้องน้ำทันที พอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องกันไปหมดแล้ว เธอเลยพิมพ์ถามเพื่อนไปว่า มึงปิดกล้องกันทำไมวะ เพื่อนเลยถามกลับมาว่า แล้วมึงอะอยู่กับใคร เธอก็บอกว่าเธออยู่คนเดียว เพื่อนก็ยังคงถามย้ำอีกว่า เอาดีๆ มึงอะอยู่กับใคร เธอก็ยังยืนยันว่าเธออยู่คนเดียวจริงๆ และเพื่อนก็บอกว่า ก็ตอนที่มึงอะไปเข้าห้องน้ำอะกูเห็นกล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำพอดี กูเห็นผู้หญิงคนนึงผมยาวใส่เสื้อสีขาว กางเกงสีเทา เธอชั่งใจไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนของเธอจึงส่งรูปมาเป็นหลักฐาน เราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร พอตื่นเช้ามา เธอก็ไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ ด้วยความที่เธอก็อยากรู้ เลยเอารูปให้ป้าดู พอป้าดูได้สักพัก ก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้าง ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอเป็นคนอีสาน มาทำงานที่นี่พร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้างสักแห่งในจังหวัดนี้แหละ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอย 17 อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียน้อย และไม่ค่อยกลับมาหาเธอเท่าไหร่ เธอเลยทำได้แค่รอ และตอนนั้นเหมือนว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่ด้วย วันหนึ่งแฟนเธอกลับมา เธอเลยบอกแฟนเธอว่าเธอท้อง แต่แฟนของเธอก็บอกว่าให้เธอไปเอาออกซะ แต่เธอก็ไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกจากบ้านไป และไม่กลับมาอีกเลย มันทำให้เธอนั้นคิดสั้น วันต่อมา เพื่อนๆของเธอก็ออกไปทำงานกันปกติ เหลือเพียงแค่เธอคนเดียว เธอบอกเพื่อนว่าเธอไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอเพื่อนออกไปได้สักระยะ เธอก็ผูกคอตายในทาวน์เฮาส์แห่งนั้น กว่าเพื่อนจะรู้อีกที ก็ตอนกลับจากทำงานแล้ว เพื่อนของเธอเลยนำศพเธอกลับไปยังบ้านเกิด หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอก็เฮี้ยนมากๆ หลอกคนที่อยู่ในระแวกนั้นบ่อยมาก จนคนในซอยเริ่มย้ายและทยอยออกไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่า เธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปได้สัก3 เดือนก่อนหน้าที่หนูจะมาอยู่เนี่ยแหละ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานก็เป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่เธอคนเดียว ขณะที่เธอเล่นเกมอยู่นั้น น่าจะสัก5 โมงเย็นได้ เธอได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำปังปังปัง เสียงดังมาก มันดังมาจากห้องของเธอเองเนี่ยแหละ เธอสะดุ้ง และตกใจมากๆ แต่เธอก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลายวันผ่านไป ขณะที่เธอนอนอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงคนเดินในห้อง เดินไปเดินมา เธอก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วก็นอนต่อ และก็มีอยู่คืนหนึ่ง ก่อนนอน เธอก็ได้ลั่นวาจาออกไปว่า ถ้ามีจริงนะ แน่จริงคืนนี้บอกหวยด้วย เข้าฝันก็ได้นะ ไม่ติด แล้วอยากได้อะไรก็จะให้ เธอพูดออกมาด้วยความโมโห ไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเธอก็หลับไป สักพัก เธอก็ฝันว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงนอน แล้วก็ได้ยินเสียงกรอกแกรกกรอกแกรกที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วเธอก็ได้หันไปดู เห็นเป็นมือเหี่ยวๆ มีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่เธอตกใจ คิดว่าเป็นโจร เธอก็เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือทันที จากนั้นก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง แต่สักพักเสียงก็หายไป แล้วเสียงก็มาโผล่อีกทีที่หน้าประตู เธอได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้อง แล้วเสียงก็เงียบไป สักพักเห็นเป็นเงาดำๆ เหมือนผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง แล้วพูดว่า อยากได้หวยไม่ใช่หรอ เธอตอบว่า ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนั้นเลยให้หวยมา2 ตัว พอเธอตื่นมาตอนเช้า เธอเลยรีบโทรให้น้องซื้อหวยให้หน่อย5 บาทก็พอ เพราะเธอไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออก ปรากฏว่าเธอดันถูกหวยซะงั้น เธอเลยโทรกลับไปหาน้องทันที น้องเธอดันบอกว่า ลืมซื้อ ไม่ได้ซื้อให้อ่ะ เธอก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร แล้วเธอก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย ช่วงนั้นเธอรู้สึกไม่อยากกลับบ้านเลย ขนาดมีวันหยุดยาว เธอยังไม่กลับ พอไปทำงาน พี่ที่โรงเรียนก็ทักว่า ทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆไป หน้าหมองจังเลย เหมือนโดนของ เธอก็บอกว่า คงไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเธอไม่สบายบ่อยมาก เป็นเป็นหายหาย มีอยู่วันหนึ่ง อยู่ๆ เธอก็อยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น เธอเลยเดินไปหาพี่ บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่ก็เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหมล่ะ พี่จะกลับอยู่พอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกันเลย เธอก็ตอบตกลง เพราะมีเพื่อนกลับแล้ว พอไปถึงบ้านยาย ยายถามว่าทำไมผอมจัง หน้าตาดูไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปวัด ตื่นเช้ามา ยายก็ได้พาเธอไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่า และเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่า โยม พาใครมาด้วยเหรอ เธอหันหลังกลับไปมองก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั่นแหละ ใครมากับโยมด้วย เธอก็เลยลองเชิงพระรูปนั้นว่า ที่ตามมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอคะท่าน ท่านก็ตอบว่า เป็นผู้หญิง และเธอก็ถามไปอีกว่า แล้วเขาตามมาจากไหนล่ะจ๊ะ ท่านตอบว่า ตามมาจากที่ทำงาน พอเธอได้ยินอย่างนั้น เธอก็เลยถามว่า แล้วเขาต้องการอะไรเหรอคะ ท่านก็ตอบว่า แล้วโยมไปพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เธอก็นั่งคิดสักพักว่าวันนั้น เธอได้พูดอะไรไป และอยู่ดีๆ เธอก็พูดขึ้นมาว่า อยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่า นั่นแหละ ที่เขาตามโยมอยู่ พอเธอได้ยินอย่างนั้น เธอก็เลยตั้งสติ แล้วถามพระท่านกลับไปอีกรอบว่า แล้วสรุปแล้ว เขาต้องการอะไรกันแน่เหรอคะ พระท่านก็เลยบอกว่า เขาต้องการชีวิตของโยมไง ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงคาด ป่วยบ่อยใช่ไหมอะเราอะ เธอตอบใช่ค่ะ ท่านบอกว่า ไม่แปลกหรอก ก็เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอดเลย และยายก็ได้ถามพระขึ้นมาว่า พอจะมีทางแก้ไขไหมคะ ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายใน3 วันนะ ไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์7 วัด ภายในวันเดียวต้องได้ทั้ง7 วัดนะ แต่ต้องทำภายใน3 วันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนเราอีก จากนั้นเธอกับยายก็ได้กลับบ้าน พอเช้ามา ตากับยายก็ได้พาเธอไปรดน้ำมนต์7 วัด จากนั้นเธอก็ไม่เคยเจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ